ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิด มี แก่พระมหาเถระพระเถระมัชฌิมะ นวกะสามเณรน้อย ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาพบกันอีกแล้วนะโยม ธรรมะจิตสบายสบาย หลวงตาหลวงพ่อแดง วันนี้ พูดบนสะพานลอยฟ้าเลยนะโยม ตอนนี้ ขึ้นถนน มอเตอร์เวย์เลยนะโยมนี่ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางลัด ที่จะไปแจ้งวัฒนะ งามวงวาน แล้วก็จะไปออกอยุธยาได้เลย ถือว่าเป็นทางลัด เพื่อความสะดวกรวดเร็ว แต่ก็ต้องจ่ายตังค์นะโยมนะ จ่ายตังค์สองประตู สามประตูประตูหนึ่งประตูกลางและประตูสุดท้าย ก็ไม่เป็นไรนะโยม ต้องให้เขาบ้าง เพื่อความสะดวกสบาย แต่ในภาคเช้านี่ด่วนจริงๆนะโยม ด่วนตลอด แต่พอสายลงหน่อยนี่ไม่ด่วนแล้วนะโยม มันจะติดตรงคอขวดเนี่ย คอขวดสามแยก สองแยก ต่างคนก็ต่างจะรีบไปธุระนะโยมนะ วันนี้ต้องรีบมาเช้าต้องมา ลงชื่อลงทะเบียน วันนี้เป็นวัน ซ้อมใหญ่ เป็นวันซ้อมใหญ่ ที่จะรับปริญญา ดุษฎีบัณฑิต ที่ชาวบ้านทั่วไปก็เรียกว่ารับปริญญา ด็อกเตอร์นี่ ด็อกเตอร์นี่ก็ใช้ ธรรมดาก็ ผู้เป็นหมอ ภาษาอังกฤษด็อกเตอร์นี่ด็อกเตอร์แปลแปลว่าหมอ และผู้ไม่เป็นหมอแล้วมาใช้ศัพท์ด็อกเตอร์นี่จะผิดไหมไม่ผิดนะโยม ด็อกเตอร์ ผู้มีความเชี่ยวชาญ ในด้าน โรค ภัยไข้เจ็บต่างๆอันนั้นก็เรียกว่าเป็น ด็อกเตอร์ทางแพทย์ แต่อย่างอาตมา หรือ ทั่วไป เป็นด็อกเตอร์สายวิชาการ เพราะอาตมานี่ ก็จะเก่งการด้าน งานวิจัย ในทางเชิงคุณภาพ วิจัยเรื่องการพัฒนาสังคม อาตมาทำงานวิจัยคุณภาพ การพัฒนา สังคม ของจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งมีอยู่สามอำเภอ แต่ละอำเภอนั้นก็มีกลยุทธ์ ที่จะพัฒนา ให้อำเภอของตัวเองนั้น ก้าวไปสู่ความ เป็นแนวหน้า อันวันนี้ ธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง ก็จะมาต่อยอด ต่อยอดเมื่อวานนี้ อดีตท่านอธิการบดี ท่านพระพรหมบัณฑิต ท่านทิ้งโจทย์ เอาไว้ให้สามเรื่อง เอาไว้ให้ดุษฎีบัณฑิตทั้งหลายได้ต่อยอดกัน ท่านบอกว่า หนึ่ง เมื่อเป็นด็อกเตอร์แล้ว ต้องเสริมทักษะ สามารถอาตมาจะเรียกสามารถเนี่ยสามารถก็คือ ความสามารถ ท่านบรรยายดีมากนะโยม อาตมายังไม่กล้าพูดเลย แต่ท่านกล้าพูด ท่านปรารภถึง พระที่ท่านรู้จัก จบเปรียญธรรมเก้าประโยค แต่ ไม่เก่งทางสอนภาษาบาลีให้พระให้โยม แต่เก่งสวดผี เรื่องสวดผีนี่ถนัดเหลือเกิน ท่านบอกว่าจบประโยคเก้าเสียเปล่า แต่ไม่เอาวิชา การความรู้ เอาไปใช้ เก่งสวดผีนะโยม สวดผีก็กุศลาบางสกุลเลยเนี่ย เก่ง แต่วิชาการไม่เก่ง นั้นท่านจึงบอกว่า พวกที่จบด็อกเตอร์แล้ว อย่าเอา วุฒิประกาศ ดุษฎีบัณฑิต ไปไว้บนหิ้ง แล้วก็กราบเช้า กราบบ่ายกราบเย็นกราบค่ำ ไม่ลงมาแสดงทักษะความสามารถอะไรเลยเนี่ย ท่านเปรียบเทียบว่าเสียเวลา เสียทั้งเงินเสียทั้งทองเสียเวลา อยู่วัดดีฝ่า อันนี้ท่านพูดถึงพระ ถ้าเป็นฆราวาสก็อยู่บ้านดีฝ่า เพราะจบด็อกเตอร์แล้ว ไร้ ซึ่งความสามารถ อันผู้ที่จบด็อกเตอร์ ก็น่าจะสะดุ้ง สะเทือนหวั่นไหวว่าเมื่อเราจบด็อกเตอร์แล้ว เราต้องเพิ่มขีดความสามารถ ที่จะไปนำพา ให้ชาติ บ้านเมือง เจริญก้าวหน้า พัฒนาถาวร ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ก้าวสารวันเตี้ยลง แล้วท่านยังบอกต่อไปว่าถ้า นิสิตที่จบด็อกเตอร์ไปแล้วไปแสดงศักยภาพไปแสดงความสามารถ ให้สังคมเขาได้เห็นเนี่ย มันจะเป็นการประกาศ ประกาศ ฐานะ ของมจรมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วย มันจะประกาศศักดิ์ศรีเลย ทำให้คนที่เขาไม่มา เขาก็อยากจะมาอยากจะมาเรียน คนที่เรียนอยู่แล้วก็ต้องเพิ่มขีดความสามารถ ให้ทันกับรุ่นพี่ที่จบไป เขามีชื่อเสียงโด่งดัง ในการพัฒนาสังคม เอาจริงเอาจัง เหมือนกับว่า ทำงานตลอด ไม่มีคำว่าหยุดนิ่ง เหมือนกับ อดีตท่านอธิการบดีพระพรหมดิตท่านกล่าวว่า ท่านเป็นอธิการบดี ยาวนานถึงห้าสมัยอยู่ เอาสี่คูณก็ยี่สิบปี ยี่สิบปี แล้วท่านก็ลาออก จากการเป็นอธิการบดี ท่านบอกต้องลาออก บทภาระตัวเองบ้าง ถ้าท่านไม่ออกแล้ว น้องๆ ก็จะไม่โต อันนี้ท่านเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ ท่านพูดถึงความสามารถ ความสามารถ หลวงพ่อแดงจะเรียก ติดปากเลยว่า สามารถเนี่ยมันมีสามีมามีรถนี่ มันสามารถจะ เพิ่มได้ลดได้นะ นั้นบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นด็อกเตอร์ทั้งหลายเนี่ย ถ้าเมื่อวานนี้ได้มาฟัง หลวงพ่อพระพรหมบัณฑิต ปราชญ์ของแผ่นดินน่ะ เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมเนี่ย ท่านเขย่านี่ หนาวใจเลยนะโยมนะ ทำให้ด็อกเตอร์ทั้งหลายต้อง ต้องพิจารณาว่าเรานี่ มีความสามารถลดหรือว่ามีความสามารถหรือว่าลดความสามารถ ท่านบอกว่าถ้าเป็นด็อกเตอร์แล้วลดดีกรีลงนี่ อายเขาตายเลย ท่านยังพูดไปถึงว่า วัดท่านเป็นด็อกเตอร์นะ ถึงจะลูกวัดเป็นด็อกเตอร์สมภารเป็นด็อกเตอร์เจ้าคณะ ตำบลรองอำเภออำเภอจังหวัดเป็นด็อกเตอร์ดี ก็ต้องพัฒนาวัด ไปในรูปแบบของด็อกเตอร์เขาพัฒนา ไปตามรูปแบบห้าสอเป็นต้นเนี่ยโอ้ ไม่ธรรมดาแล้วนะโยม วัดอินทรามนี่มีด็อกเตอร์ถึงสองรูปแล้วนะโยมนะ มีด็อกเตอร์เจ้าอาวาสก็เป็นด็อกเตอร์ เป็นทั้งเจ้าอาวาสเป็นทั้งรองเจ้าหน้าอำเภอเป็นด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาส ก็เป็นด็อกเตอร์นี่ สองพลังนะโยม สองพลังแห่งความบริสุทธิ์นี่ ต้องช่วยกันพัฒนา พัฒนาวัด พัฒนาสังคม ให้อยู่รอด ให้ก้าวหน้าให้โชติช่วงชัชวาล อันนี้เป็นโจทย์ ที่จะมาเล่า ให้ญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายฟัง ไม่ใช่ว่าเป็นด็อกเตอร์แล้วจะสบายกว่าเก่านะโยม เป็นด็อกเตอร์แล้วงานมันมากกว่าเก่านะโยม อย่างหลวงพ่อแดงนันทิโยด็อกเตอร์พระครูพิศิษฏ์ประชานาถนี่ บางวัน ไม่ได้อยู่วัดตั้งแต่เช้า กว่าจะได้กลับวัดก็มืดค่ำนะโยม ต้องทำภารกิจให้จบ ทำภารกิจให้เสร็จ นี่ปากใต้บ้านเฮาไลน์มาบอกแล้วว่า สงครามน้ำท่วมยังไม่จบหลวงพ่อแดงยังนับศพทหารไม่ได้ ต้องย้อนกลับไปช่วยอีก เนี่ยเอามาละโยม เป็นคนดังนี่ เป็นคนดังนี่ไม่ได้เลยนะโยม เขาเรียกขานเขาเรียกหา ถ้าเราไม่ไปเลยเสียอีก เสียอีก เขาหาว่าเราเป็นเสือกระดาษอีกนะโยม นั้นตอนนี้ก็ กำลังรวบรวม งบประมาณทุนทรัพย์ ที่จะไปอีกรอบหนึ่ง การไปรอบสองไม่จำเป็นต้องน้ำท่วมก็ได้โยมน้ำลดนี่แหละ ไปช่วยเขา ไปช่วยโรงเรียน ไปช่วยเด็ก เพราะโรงเรียนที่โดนน้ำท่วมนี่ก็ โรงเรียนก็จะเสียหายประตูหน้าต่างห้องน้ำห้องสุขา ก็ชำรุดทรุดโทรม ด้วยน้ำพลังน้ำ เพราะน้องน้ำนี่ไม่เคยปราณีใครนะโยม อันนี้ก็ หลวงพ่อแดงก็ต้องโชว์ สามารถนะโยมนะโชว์ศักยภาพ ของความเป็นด็อกเตอร์นี่ เมื่อเป็นด็อกเตอร์แล้วต้องทำให้สังคมอยู่รอด ทำให้คนยากคนจนกินก็อิ่มนอนก็อุ่นแล้วก็มีธรรมะด้วยนะโยม นี่เป็นหลักการ ประการที่สอง ท่านกล่าวต่อไปว่า เมื่อมีความสามารถแล้ว ก็ต้องมีสมรรถภาพด้วยโอ้โห คำว่าสมรรถภาพเนี่ย ไม่ใช่สักแต่ว่ามีสามสามารถอย่างเดียวนะโยมนะ ไม่ใช่มีความสามารถอย่างเดียวต้องมีสมรรถภาพ สมรรถนะเนี่ยโอ้สำคัญนะโยมนะ สมรรถนะคือความเข้มแข็งนะโยม การบริหารจัดการงานทุกชนิดมันต้องมีทฤษฎีนะโยม ไม่ใช่ทำกันแบบมั่วๆสมัยก่อนหลวงพ่อแดงไม่รู้จักทฤษฎีอะไรเลยทฤษฎีข้ามาคนเดียวโยม ข้าเก่งคนเดียวโยม พวงกุญแจนี่เต็มฝ่ากำมือ เก่ง ตั้งแต่สากกระเบือถึงเรือรบ อัตตาธิปเตยะนะโยม เก่งคนเดียวโยม จนชาวบ้านเขายกนิ้วโป้งให้ว่า ไม่ต้องมาช่วยอะไรหลวงพ่อหรอกหลวงพ่อท่านเก่ง หลวงพ่อท่านเก่งทุกเรื่องเลยโอ้โหตายเลยโยม เหนื่อยตายเลยโยมนะ มันแสดงสมรรถนะ หรือว่า สมรรถภาพ ของเจ้าวาดนี่ มันใช้ไม่ได้เลยนะโยม ใช้อัตตาธิปเตยะนี้ไม่ได้โยม โลกาธิปเตยะมันก็ไม่ได้ เอาโลกเป็นใหญ่ก็ไม่ได้เอาตัวเป็นใหญ่ก็ไม่ได้ มันต้องใช้การปกครองแบบธรรมาธิปเตยะ ต้องถือเอาธรรมเป็นใหญ่นะโยม เอาความถูกต้องกันเป็นประมาณ ต้องกระจายงานต้องแบ่งงาน การรับผิดชอบนั่นแหละโยม เขาเรียกว่างานมันถึงจะมี คุณภาพ งานออกมาก็จะสวยสดงดงามทุกคนมีหน้าที่ มีส่วนร่วมเลย ตั้งแต่ร่วม ประชุมปรึกษาหารือ ร่วมกันคิดก่อน ว่าอย่างนั้นดีไหมอย่างโน้นดีไหมเนี่ย ร่วมกันคิด เสร็จแล้วก็ร่วมกันตัดสินใจ ใคร เหตุผลดีฝ่า แล้วต้องเคารพความคิดของแต่ละบุคคลเนี่ย ไม่มีถูกไม่มีผิดนะโยมนะความคิดของแต่ละบุคคลนี่ ถือว่าสุดยอดชั้นเยี่ยม แต่เราก็เอามาเปรียบเทียบกันว่าของใครดีฝ่าเลิศฝ่า ไม่จำเป็นจะต้องไปเอาความคิด ของเจ้าอาวาสของรองเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสไม่จำเป็น เอาความคิดของเณรก็ได้ ของเด็กวัดยังได้เลยโยม แต่ว่าเขามีความคิดที่ดี มีความคิดที่สร้างสรรค์ เมื่อตกผลึกแล้ว พิจารณาแล้วเห็นชอบแล้ว ก็ตัดสินใจร่วมกัน ตัดสินใจร่วมกัน จากนั้น ก็ลงมือทำ เมื่อลงมือทำไปแล้วมันเกิดปัญหาล่ะทำไงช่วยกันแก้ ปัญหามันมีไว้ให้แก้ ปัญหาไม่ใช่มีไว้ให้กุ้มใจ ปัญหาไม่มีไว้ให้โดดแม่น้ำเจ้าพระยาตาย หรือปัญหามันเกิดขึ้นมาไม่ให้ผูกคอตาย ต้องช่วยกันแก้ ช่วยกันแก้ไขปรับปรุง มันตึงไปนักเนี่ย มันก็คลายน็อตลงได้นะโยม หย่อนไปนั่งยานไปนักก็ปรับใหม่จูนใหม่ เดินสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทำมาแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด นี่แหละโยม สมรรถนะ สมรรถภาพ มันขยายไปได้อย่างยาว เยอะแยะมากมายพูดกันเป็นวันๆก็ไม่จบนะโยม แต่ว่าสรุปแล้วว่า ต้องแบ่งงานกันทำต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำ แล้วในที่สุด มันก็ ต่างคนก็ต่างได้รับผลประโยชน์ อันเป็นที่น่า ชื่นอกชื่นใจ เหมือนกับ ที่หลวงพ่อแดงได้ทำโครงการ ในหมู่บ้านใน ตำบลในอำเภอในจังหวัด ว่า เรา ต้องร่วมมือร่วมใจกันใน สูตร ง่ายๆบาวรบ้าน คือประชาชน วัด พระสงฆ์ รอ ราชการ โรงเรียน มามีส่วนร่วมกันเนี่ย ตั้งแต่ร่วมคิดร่วมตัดสินใจร่วมทำ ร่วมกันแก้ปัญหา แล้วในที่สุดก็ร่วมกันรับผลประโยชน์ นี่แหละญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสสมรรถนะนี่ หลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตยิงโฟกัสมาเลยนะโยมนะ ยิงมาที่หลวงพ่อแดงนันทิโยเลยว่า หลวงพ่อแดงท่านทำงาน มานาน ฉะนั้นงานของท่าน เป็นที่ถูกใจ ตอนนี้ แบรนด์เนมของท่านนี่มาแรง ท่านจะจับงานตัวไหนโทรทัศน์ เว็บไซต์ จับประเด็น ทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่หลวงพ่อแดงท่านก็ไม่สงวนแบรนด์ ใครจะ ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ใครจะทำตามก็ได้ เช่นปัจจุบันนี้ ท่านทำโครงการ ครัวเคลื่อนที่โดยใช้รถโมบาย จะถือว่าเป็นรถคันแรกของคณะสงฆ์ไทยก็ว่าได้ เพราะยังไม่มีที่ไหนมี มีแต่มาดูงานแล้วว่า หลวงพ่อคิดได้อย่างไรเนี่ยจึงได้จัดรถโมบาย แจกผัดไทยฟรี ไปฟรีทุกงานหลวงพ่อเอาสตังค์ที่ไหนมาเนี่ย หลวงพ่อก็ตอบว่า ตอนที่ไป แจกข้าวต้มมัดใจ ที่สนามหลวง ในงานพ่อหลวงรอเก้าเนี่ย ก็ไปเห็น รถทหารพลาธิการ เขามีเครื่องครัวเต็มรถเลยโอ้เราก็น่าจะทำได้ คิดไว้ว่า สักวันหนึ่งที่ข้าพเจ้ามีจตุปัจจัย ข้าพเจ้าจะต้องทำเป็น วัดแรก แล้วก็ความคิด ของหลวงพ่อแดงก็สำเร็จนะโยมนะ ขณะนี้ปัจจุบันนี้รถโมบาย แจกผัดไทยฟรีของหลวงพ่อแดง ไป ยังมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วเนี่ย เพราะนั้นบรรดาเพื่อนๆนิสิตตั้งแต่ป.ตรี ป.โท ป.เอกหรือว่าญาติโยม วันนี้ถ้าจะ ทานผัดไทย ให้อร่อย อร่อยที่สุดในโลกก็ว่าได้เพราะอะไรโยมเพราะแจกฟรีนะโยมนะ ของใดๆถ้าฟรีนะมันอร่อยที่สุดในโลกเลยนะโยมนะ ของถ้าเสียสตังค์จะไม่ค่อยอร่อยนะโยม เพราะฉะนั้นผัดไทยหลวงพ่อแดงวันนี้ก็มาเปิด จำหน่าย ที่วังน้อย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อย เปิด วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองวันที่สิบสามนะโยม เปิดที่บางวังน้อยเนี่ย มันจะตั้งอยู่ทิศไหนทิศใดก็แล้วแต่ กรรมการ เขาจะให้ที่ แต่มันเป็นรถเสียบง่ายนะโยมนะตั้งตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องไปตั้งเต็นท์ให้เกะกะ ก็ถือว่านี่แหละเป็นผลงาน ชิ้นโบแดงที่พระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณพระพรหมบัณฑิตท่าน ยกประเด็นส สมรรถนภาพเนี่ยสมรรถภาพเนี่ย เมื่อ ทำงานแล้วท่านบอกว่าต้องให้เก่ง ต้องให้เก่งต้องให้เลิศ ต้องให้สังคมเขายกย่อง ต้องมีแบรนด์เนี่ย พระสงฆ์ด็อกเตอร์ยุค New Normal ต้องมีแบรนด์ ต้องมีแบรนด์เนม ฝรั่งเรียกแบรนด์เนมเนี่ยต้องมียี่ห้อ นั่น ก็มีพระ จากกรุงเทพกทมท่านไปขอชมถ่าย รถถ่ายแบบแล้วท่านบอกว่า ผมจะไป ทำที่วัดของผมบ้าง บอกไม่ได้ยากเย็นเข็ญใจอะไร ก็เหมือนกับว่า เรายังมีถ้วยโถโอชาม ให้ชาวบ้านเขายืมได้ แล้ววัดจะสร้างรถทานเคลื่อนที่บ้างไม่ได้เฉลือเนี่ย นี่อันนี้ก็เป็นผลงาน ที่ล่าสุด ล่าสุด ของหลวงพ่อแดงนันทิโยด็อกเตอร์พระครูพิศิษฏ์ประชานาถ แล้วข้อที่สามข้อสุดท้าย อันนี้ลึกซึ้งตึงใจมากท่านบอกว่า ความสามารถมีสมรรถภาพมา อย่าลืมสุขภาพด้วย สงสัยท่านจะ ยิงโฟกัสมาที่หลวงพ่อแดงแน่นอนเลยท่านบอกว่า อย่าเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง เอาทำงานพอประมาณ อย่าไปนึกว่า เรานี่ยังหนุ่มยังแน่นความจริงมันแก่แล้วค่อยๆทำ ค่อยๆคิดค่อยๆทำ อะไรที่มันโปรเจกต์มันใหญ่ระดับ โลกหรือระดับชาติมันใหญ่เกินไปก็อย่าไปรับ ทำเท่าที่ความสามารถ นกน้อยสร้างรังแต่พอตัวนะโยมโอ้ย ท่านยิงโฟกัสมาเลยว่า แม้กระตัวท่านเอง ท่านก็ปลดเปลื้องภาระท่านลาออกจากความเป็นอธิการบดี ไปเป็นนักวิชาการ ไปเป็นนักเขียนไปเป็นนักพูดนักบรรยายนี่ ท่านก็รับงานไม่ไหวแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นสุขภาพสำคัญนะโยม สุขภาพต้องรักษาสุขภาพ กินได้เดินได้ยืนได้แล้วก็ นอนหลับให้สบายโยม เพราะนั้นก็ ต่อไปนี้หลวงพ่อแดงก็จะเอาแนวคิดของหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิต ไปใช้ ตอนนี้ก็งดรับแขกเป็นบางเรื่อง รับแขกไปหลายเรื่องแล้วนะโยมนะ ตอนนี้ก็สงวนสุขภาพ ก็กลางวันก็แอบไปจำวัดสักนิดหนึ่ง ไม่เหมือนสมัยก่อน รับแขกตั้งแต่เช้าไปยันสามทุ่มมาโยม ตอนนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้ ไม่ใช่เล่นตัวไม่ใช่เล่นองค์ทรงเครื่องอะไรนะโยมนะ สุขภาพสำคัญ สุขภาพ สุขภาพยิ่งปัจจุบันนี้โควิด สิบเก้า มันมาอีกช็อตหนึ่งแล้วเนี่ยโยม เห็นทางวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่ามันพัฒนา มันพัฒนาเหนือฝ่าชุดที่แล้วด้วยโอ้ย ต้องระวังนะโยม เมื่อเช้านี้ นายแพทย์ออกมาแถลงการว่าดีใจมากเลยที่คนไทย พอรู้ว่าในทีนโควิด สิบเก้า นี่มันมาปุ๊บนี่ คนไทยเราใส่แมสมากกว่าที่ระบาดครั้งแรกอีก คนไทยเราไหวตัวตื่นตัว เนี่ยเพราะฉะนั้น ออกจากบ้านต้องการจะตกโยม ใส่หน้ากากกันมา ใส่หน้ากากใส่แมสกันมา การใส่หน้ากากใส่แมสนี่ถือว่า ป้องกันได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะโยมนะ ป้องกันได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว สุดยอดสุดยอดอโรคยาปรมาราภา ความไม่มีโรคนั่นเป็นลาภอันประเสริฐ ของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เพราะนั้นอย่าประมาทนะโยมรักตัวกลัวตายไว้ จะได้อยู่ฟัง ธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง อยู่ไปคนละร้อยปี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 นะโยมนะ เป็นที่อนุโมทนาสาธุการขออนุโมทนาสาธุ กับท่านอาจารย์มหาวีรพลธรรมะอารมณ์ดี ท่านฟังรายการธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดง แล้วก็ท่านก็มีเทียบเชิญแล้วว่าให้หลวงพ่อแดงเนี่ยไป ออก โทรทัศน์ ที่สถานีโทรทัศน์วัดยานาวาด้วย เอาไว้ให้รับปริญญาด็อกเตอร์เสร็จแล้วนะอาจารย์ อาจารย์ผู้โด่งดังอาจารย์ผู้เทศเก่ง เช้ามืดหลวงพ่อแดงต้องชมรายการ ของท่านอาจารย์พระมหาวิริยพล เจ้าของรายการ ธรรมะอารมณ์ดีโมทนาสาธุ งั้นดูนาฬิกาหมดเวลาซะแล้วนะโยมนะ เพราะถึงมจรมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพอดีเลยนะโยม วันนี้มาเร็วมาเร็วแต่กลับเร็วไม่ได้นะโยมวันนี้ น่าจะดึกน่าจะดึก เขาต้องซ้อมให้เป๊ะเลยเนี่ยต้องซ้อมให้เป๊ะ ไม่เป็นไรโยมสู้สู้สู้ ขออวยพรให้ญาติโยม สาธุชนพระเถระมหาเถระมัชฌิมะนวกะสามเณรน้อยญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุขมีความเจริญ เชิดช่วงชัชวาลในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงาน มีอายุวันนะสุขะโภคะภระปฏิทานธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบแล้วไปด้วยธรรมและสาย อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรส ความปรารถนาทุกประการเถิดขอเจริญพร